สวัสดีครับทุกท่านครับ SAKCHAI Channel ครับนะฮะ มาเจอกันในช่วงดึกนะครับช่วงดึกนะครับวันนี้เป็นวันที่ ต้องดูแลรับผิดชอบนะครับก็คือเข้าเวรนะครับปฏิบัติหน้าที่ ช่วงกลางคืนครับกลางคืนนะครับณตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่ง ครับ นะครับ สี่ทุ่มครึ่ง ก็จะไป ออกเวรอีกทีก็ 8 โมงครับนะครับ นะฮะ สี่ทุ่มครึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของคลองเตยครับก็อย่างที่รู้ข่าวครับนะครับ ซึ่งก็ต้องระวังครับนะครับระวังสูงสุด นะตอนนี้ก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีนะครับไปไหนมาไหนก็ต้องดูแลให้ดีนะครับตอนนี้ก็ให้ดู ถ่ายทอดให้ดูครับช่วงกลางคืนนะครับก็จะมี เนี่ย เงียบเหงาครับโล่งมาก นะครับผม นะฮะ นี่ครับบรรยากาศสัก 4 ทุ่มนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ ไม่มีรถวิ่งนะครับ เนี่ยตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่งนะฮะ นะครับส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่ห้องนะครับห้องใครห้องมัน ดูแลครอบครัวไปนะครับส่วนผู้ที่เข้าเวรก็ดูแลพื้นที่ไป นะฮะรับแจ้งเหตุนะครับ นี่ฮะ ก็ถ่ายทอดให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ วันนี้มี ข้อมูลดีๆมาให้ แนะนำพี่ๆน้องๆอีกแล้วนะครับนะฮะติดตามได้เลยครับครับผมครับสวัสดีครับทุกท่านSAKCHAI Channel ครับนะฮะ วันนี้ก็จะพูดถึง กฎกระทรวงนะครับที่กำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย 2555 นะครับ ซึ่งพรบตัวนี้นะครับก็จะกำหนดในเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับสถานประกอบกิจการแล้วก็ ผู้ที่เข้าไปทำงานผู้ที่ไปใช้อาคารผู้ที่ เป็นลูกจ้างนะครับเรื่องความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการกำหนด ให้มี การฝึกซ้อมอพยพหนีไฟให้นายจ้าง ที่มีลูกจ้างตั้งแต่10คนขึ้นไป นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี ประตูหนีไฟมี ความปลอดภัยในเรื่องของประตูหนีไฟ ป้ายบอกทางหนีไฟต้องมีขนาดตัวหนังสือเท่าไหร่ นะครับก็จะเป็น รายละเอียดเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ของ ลูกจ้างนะครับที่นายจ้างต้องมีแนวทางในการปฏิบัตินะครับฝึกซ้อม อพยพหนีไฟปีละกี่ครั้งนะครับซึ่งกฎหมายกำหนดไว้หมดเลยนะครับประเภทของไฟมี4ประเภทตามกฎหมายไทย A B C เนี่ยนะครับข้อสอบอาจจะถาม ไฟลุกไหม้กระดาษเขาเรียกว่าไฟประเภทอะไรนะครับ ไฟฟ้าเขาเรียกไฟประเภทอะไร ไฟลุกไหม้สารเคมีเขาเรียกว่าไฟประเภทอะไรนะครับ ก็ข้อสอบก็จะ หลอกให้เราสับสนนะครับพรบตัวนี้กำหนด ประกาศใช้เมื่อไหร่ก็จะมีอยู่ในส่วนตรงนั้นนะครับ นายจ้างนะครับนายจ้างมีลูกจ้างตั้งแต่กี่คนขึ้นไปถึงจะมีการกำหนดให้มีการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟนะครับพื้นที่ของสถานประกอบกิจการ ตั้งแต่กี่ร้อยตารางเมตรนะครับถึงจะต้องมี การเพิ่มเติมในเรื่องของสัญญาณ แจ้งเหตุแจ้งเตือนอัคคีภัย นะครับก็จะรวบรวมอยู่ในพรบตัวนี้นะครับอาชีวอนามัยความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของการระงับอัคคีภัย 2555 นะครับก็มีแนวข้อสอบ มาให้นะครับพร้อมเฉลยนะครับก็ฝากให้น้องๆนะครับอ่านหนังสืออ่านทบทวนนะครับเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ กฎหมายเนี่ยค่อนข้างที่จะออกหลายหลายฉบับนะครับการจดจำก็ต้องใช้วิธีการจดจำเยอะมากนะครับก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มให้ สรุปรวบยอดให้มีความกระชับขึ้นนะครับก็ วันนี้ก็นำมาฝากทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ให้น้องๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับเป็นแนวข้อสอบนะครับก็จะเพิ่มเติมให้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าทุกท่านจะ ได้รู้ว่าสอบวันไหนนะครับซึ่ง ก็มีการประกาศเลื่อนไปนะครับน่าจะภายในเดือนหน้าก็น่าจะรู้ว่าสอบวันที่เท่าไหร่นะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆที่จะสอบท้องถิ่นนะครับในปี 64 นะครับก็รับชมแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วนะครับดาวน์โหลดข้อสอบแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้SAKCHai Channel นะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราได้รับรู้รับทราบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับผม